สงกรานต์ปีนี้ขอเชิญร่วมบุญประเพณีปีใหม่ไทยและงานประจำปีนมัสการหลวงพ่อทองขอพรหลวงพ่อหินกองศักดิ์สิทธิ์ณวัดเกาะแก้ววนารามตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มงานวันที่ 14 ถึง 16 เมษายน 2568 ในวันจันทร์ที่ 14 เมษายน 2568 เวลา 10:30 น.ถวายพระป่าสามัคคีถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 13 นาฬิกาเริ่มแสดงพระธรรมเทศนาเวสสันดรโดยพระครูอุเทศธรรมประจักษ์หรือพระอาจารย์บุญเลิศเสียงเสน่ห์และพระประหลัดโกวิทจันทสาโรหรือหลวงตาแจ่มบางระจัน
มัด สี สีสมรนะฟังสุนทรนะพระพิธาน
แสดงประกอบทรงเครื่องโดยหมอแถมมาทันแสดงเป็นตาชูชกหรือไทยรัฐธัญการแสดงเป็นนางมัตสีน้องเบเบ้น้องผักบุ้งหิมพานต์แสดงเป็นกันหาชาลี
หญิงคนซื่อ ชื่อมัดสี กันหา ชาลีลูกรัก
กลางคืน 14 เมษายน สนุกสนานมันม่วนกับศิลปินลำไยไหทองคำ
เกิดโมเชียมนึกอยากรอมันทางสบายอย่างน้ำมันเกยกันเริกเมื่อ
15 เมษายน ฟรีคอนเสิร์ต เลิศคันไถและการประกวดเครื่องเสียงรถยนต์
เชิญพ่อเธอมารำวงดีกว่า
วันนี้เลยขันไทยเข้ามา เอามาที่มาและเชิญทางออกมารำ
16 เมษายน เชิญสนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออสโฟเอส
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวงใครหลงแล้วก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยเขาก็รวยเป็นมา
จึงขอเชิญทุกท่านร่วมงานบุญประเพณีปีใหม่ไทยและงานประจำปีนมัสการหลวงพ่อทองขอพรหลวงพ่อหินกองศักดิ์สิทธิ์ณวัดเกาะแก้ววนารามตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 14 ถึง 16 เมษายน 2568 โดยทั่วหน้ากันติดต่อสอบถามร่วมงานบุญประจำปีและร่วมบุญเทศมหาชาติได้ที่พระอธิการประวิตรประวัฒโนเจ้าอาวาสวัดเกาะแก้ววนารามโทร 091-286-1832 ติดต่อจองร้านค้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่ช่างลักบอยางโทร 098-317-3949
ฉาบกลับคลองเหมือนใจพี่ร้องเชิญชวนอยากจะพบไปหน้านวล อยากจะพบหน้านวลมาสุขสวนเสหา